สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมอยู่ที่เซียงคานนะครับ ริมโขงครับ นี่บรรยากาศโอ้โหสวยงามมาก คือ มันแบบ ฝั่งนั้นนะครับ เป็นประเทศลาวนะครับ ผม ฝั่งนั้นเป็นประเทศลาวนะครับ มองที่ สวยครับนี่เขาเจ้าปลูกผักไหม ปลูกผักไว้ไปกินด้วยนะโอ้มีต้นหมกฮุ้ง นี่ดูเบิ่งประเทศลาว โอ้ยบรรยากาศดีหลายครับ มาฮอด5 โมงพอดี นี่ตรงนี้ก็ เดินไปสักหน่อยก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยว มื้อนี้นะครับก็สิถ่าย ลงคลิปเยอะๆนะครับ ติดตามรับชมนะครับทริปที่เชียงคานนะครับ ผมชมบรรยากาศ ดีดีแฮง มื้อนี้มาเที่ยวเชียงคานพาเด็กๆมาเที่ยวเชียงคานนะครับ บรรยากาศดีหลายโอ้โห ดูครับ วิว เพิ่นปลูกผักด้วยเนี่ย ปลูกผักด้วยปลูกผักริมโขงนะ เอาน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมาหดนะ โอ้ดีครับอ๋อได้จักรยานแล้วโอ้ยเบิ่งเด็กน้อยขี่จักรยานบัดนี้พุ่น ได้จักรยานไปแล้วพุ่นน่ะ โอ้คือดีแล้ววะ พุ่นน่ะเด็กน้อยปั่นจักรยานเหรอ เออดีว่ะดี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  อ่ะ มัน เด็กๆนะพาเด็กๆมา เด็กๆพาปั่นจักรยานแล้วโอ้ดีมากเลย เยี่ยมเลย โอ้ ไปเออ ไปเบิ่งเด็กหน่อยเด็กหน่อย เป็นไงบรรยากาศอ่ะ ดีปะ
บ่แต่งเนี่ยนะ
เออ
รถบ่แต่ง
บรรยากาศดีปะ
ดีอยู่
เพื่อนเหรออันนี้มากับบิวตี้ น้องเคสแล้วก็น้องนนท์นะครับเออบรรยากาศริมโขงหิวข้าวปะ เดี๋ยวพาเด็กน้อยพาเด็กน้อยไปกินข้าวนะครับ บรรยากาศโอ้สวยงามครับนี่แหละที่เป็นบ้านอีกหลังนึงนะโฮมสไตล์โฮมสเตย์แต่ว่าผมจองมาได้ผมจองได้พูนบ้านหลังแดงๆครับ สวยงาม ก็ผู้จัดการด้วย บรรยากาศดีมากครับ ปั๊บ พุ่นผู้จัดการผม เดินอยู่นู่น บรรยากาศดีมากเลยโอ้ยเด็กๆผ่านปั่นจักรยานได้ดีมากเลย พุ่นเด็กๆโอ้โหสนุกกันใหญ่เลย นะนี่ก็เป็นทริปแรกนะครับผม คลิปแรกติดตามชมให้ครบทุกคลิปนะครับ อันนี้ โอ้โห เด็กชายบิวตี้เมื่อกี้นี้เป็นไข่อยู่เลย เด็กน้องนนท์ฮะ เอ้ย นะ นี่ลูกสาว น้องเคสแม่เอาหมวกมาด้วย แบบปี้ปี้